นี่คือภาพถ่ายจริงที่ได้จากกล้อง Mastcam บนยานสำรวจดาวอังคาร Curiosity ของ NASA ที่ถ่ายเมื่อวันที่ 1819 ตามเวลาท้องถิ่นบนดาวอังคาร Sol Mars Sol Martian Day คือเวลา1วันบนดาวอังคาร ซึ่งเมื่อเทียบโดยใช้หน่วยเวลาบนโลกแล้ว เวลา1วันบนดาวอังคาร จะเฉลี่ยอยู่ที่ 24 ชั่วโมง 39 นาที 35.22 วินาที จากภาพพบร่องรอยคล้ายใบไม้บนหิน ที่น่าจะผ่านกาลเวลานับล้านล้านปี เพื่อนๆ คิดว่าอย่างไรกันบ้าง ช่วยบอกความเห็นให้พวกเราทราบกันหน่อย และถ้าเพื่อนๆเห็นว่า คลิปของพวกเรามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้นำสาระความรู้เรื่องเล่าภาพแปลกๆ มาฝากให้เพื่อนๆ ได้ชมกันทุกวันอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ